ชายสูงห้าศอก มีศีรษะเหมือนเสือ จักษุกลมใหญ่ คางพองโต เสียงดังเหมือนฟ้าร้อง กิริยาเหมือนม้าควบ ใช้ทวนยาวสิบศอกน้ำหนักแปดสิบชั่ง เป็นนักรบฝีมือดีไม่กลัวใคร แต่เขาก็มีจุดอ่อนคือเป็นคนโมโหร้าย เมื่อครั้งที่เตียวหุยยังเยาว์วัย เขาได้ศึกษาร่ำเรียนวิชากับอาจารย์ชื่อว่า หวังหยางเหนียน อาจารย์ท่านนี้รอบรู้เชี่ยวชาญทั้งบูและบุญ อาจารย์หวังสังเกตเห็นว่าเตียวหุยเป็นเด็กอารมณ์ร้าย ดื้อและใจร้อนวู่วาม เขาจึงต้องการสอนให้เตียวหุยรู้จักการควบคุมจิตใจและอารมณ์ไว้บ้าง ด้วยการสั่งให้เตียวหุยสอดด้ายเข้าเข็ม ซึ่งเข็มที่ใช้นี้ก็คือเข็มเย็บผ้าที่ผู้หญิงใช้เย็บปักถักร้อยนั่นเอง เตียวหุยในวัยเด็ก ไม่ค่อยพอใจนักหรอกที่อาจารย์ สั่งให้เขาต้องมานั่งทำงานแบบนี้ แต่ก็จำยอม ตากลมโตของเตียวหุยจ้องไปที่รูเล็กๆของเข็ม มือที่ใหญ่และหยาบของเขาก็จับไปที่เส้นด้าย เขาพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไม่สามารถสอดด้ายเข้าไปในรูเข็มได้เลย เตียวหุยโกรธจนมือไม้สั่น จนร้องตะโกนออกไปอย่างหัวเสีย ซึ่งนั่นทำให้งานยิ่งยากขึ้นเข้าไปอีก อาจารย์หวังเห็นดังนั้น จึงเดินเข้าไปบอกว่า เตียวหุยเอ๋ย เข็มมีตาอันเล็กนิดเดียว ส่วนเจ้านั้นมีตาใหญ่โต แต่หัวใจของเจ้ากลับหามีตาไม่ ว่าแล้วอาจารย์หวางก็หยิบเข็มและด้ายขึ้นมาทำให้เตียวหุยดู พลางสอนต่อไปว่า ไม่ต้องรีบร้อน ทำวันนี้ไม่สำเร็จ เจ้าก็ค่อยทำต่อในวันพรุ่งนี้ หากพรุ่งนี้ยังไม่สำเร็จอีก เจ้าก็ค่อยทำใหม่ในวันถัดไป ต่อแต่นี้ไป เวลาเจ้าจะทำการสิ่งใด จงไตร่ตรองใคร่ครวญและคิดให้ละเอียดรอบคอบนะ เตียวหุยได้ฟังคำที่อาจารย์สอน ก็รู้สึกซาบซึ้ง และตั้งใจฝึกสอดด้ายเข้าเข็มทุกวัน เขาเริ่มรู้จักความสงบและมีสมาธิมากขึ้น แม้ว่าปกติเขาจะมีลักษณะใจร้อนวู่วาม แต่ครั้นถึงเวลาที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ เขาก็สามารถทำได้ดี ดังปรากฏในวรรณกรรมเรื่องสามก๊กเมื่อเตียวหุยเป็นผู้นำทัพ ว่าสามารถใช้กลอุบายจัดการกับศัตรูได้อยู่หลายครั้ง นิทานเรื่องเตียวหุยสนเข็มเรื่องนี้ ถึงกับมีเป็นสำนวนของคนจีนเลยนะคะว่า เตียวหุยสนเข็ม หยาบช้าแต่แยบยล จางเฟยชวนเจิน ชูจงโหย่ซี่ หมายถึงคนที่ปกติมีนิสัยใจร้อนวู่วาม แต่เมื่อถึงคราวจะต้องสุขุมเยือกเย็น เขากลับทำได้สงบเสงี่ยม มีสมาธิได้อย่างน่าเหลือเชื่อ